เช้าทุกคน วันนี้โกศลเดินทางถึง โพนทองร้อยเอ็ดแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกำลังจะไปหากาแฟทานครับ แดดกำลังออกเลยครับเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้าครับเพื่อนๆ จอด พักรถที่ปั๊มน้ำมันรอลงงานแปดโมงเช้าครับเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เช้าเช้าก็แวะมาทักทายเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ อากาศเย็นสบายเลยครับ เช้าๆที่โพนทองครับร้อยเอ็ดครับ วันนี้เอารถไถมาส่งที่โพนทองครับเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้าก็อากาศเย็นดีครับที่โพนทองครับ เดี๋ยวโกศลก็จะไปหากาแฟทานหน่อยครับเพื่อนๆ จอดพักรถที่ปั๊มครับเพื่อนๆ ใครอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ คอมเมนต์มาทักทายกับโกศลพาเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่โพนทองครับเพื่อนๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมมาทักทายกับโกศลพาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน